ทุกคนอย่าลืมนะคะ ใครที่มีปัญหารักแร้เปียกหรือว่ากลิ่นตัว หรือว่าเวลาเราใส่เสื้อผ้าเนี่ย มันมักจะมีเหงื่อออกเนี่ยตามวงๆนะคะ แล้วเราไม่มั่นใจเวลาเรายกแขน หรือว่าใส่เสื้อแขนกุดเนี่ยกิ๊กอยากจะแนะนำจริงๆเลยนะคะ ก็คือโรออนตัวนี้นะ มันดีมากจริงๆนะคะ อันนี้ไม่ได้พูดเวอร์ไป เพราะว่าใช้ด้วยตัวเองจริงๆนะคะ มันได้ผลจริงๆ คือมันแบบระงับเหงื่อได้แบบ 48 ชั่วโมงอะใครว่า 24 ชั่วโมงคือไม่ใช่อะ มันเกินนั้น คือมันดีมากจริงๆนะคะ ดีกว่าที่เคยซื้อใช้มานะคะ เคยซื้อมาในช่อง ทีทีอ่ะ ย่อ ทีที ไม่ดีเท่าตัวนี้แล้วยังขนาดเล็กกว่าด้วยนะคะ ไอ้ที่เขาฮิตๆกันน่ะ ใช้ดีไหมให้ประมาณ 8 คะแนน แต่ตัวนี้ให้ 10 เต็ม 10 เลย คือมันดีจริงๆทุกคน แต่ที่สำคัญคือมันทำให้วงแขนของเราขาวขึ้นจริงๆนะคะ กิ๊กสังเกตวงแขนของตัวเองนะ มันดูเรียบเนียนดูขาวขึ้นด้วย แล้วที่สำคัญคือชอบมาก ระงับเหงื่อทุกคน ใครที่มีแฟนแล้วแฟนมีกลิ่นตัว ใครที่มีพ่อแม่แล้วมีกลิ่นตัวนะคะ เอาอันนี้ให้เขาใช้เลย ดีมากนะคะ ตัวนี้แค่ขวดละ 300 กว่าบาทนะคะ รวมส่งแล้วส่งถึงบ้านเลยนะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ ใครที่อยู่ที่ไทยนะ ตัวนี้นะ พร้อมส่งและมันดีมากๆเลยนะคะ รีบซื้อซะแล้วคุณจะรู้ว่าของดีเนี่ยมันอยู่ที่นี่แหละนะคะ ตัวนี้เลย